สวัสดีครับ วันนี้ครับ แมลงฝนตกครับผม ฝนตกหนักขนาดเลยครับ นี่ครับ ค่ำนี้แมงเม่าออกครับ นี่เอานี้เอาตวงไว้เอาให้ไก่ไปได้นะครับ มาแมงเม่าออกอีกครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปส่องอึ่งครับ เดี๋ยวไปส่องอึ่งอ่างตำไฟนะครับ เพราะว่าถ้าแมงเม่าออกนะครับ มันจะมาตอมตามไฟกิ่ง ไฟกิ่งข้างถนนนะครับ แล้วเราก็ขี่รถเครื่องไปซ่ออึ่งครับ อึ่งมันจะออกมากินแมงเม่าตามไฟกิ่งไฟถนนนะครับ นี่ครับ เนี่ยวันไหนถ้ามีแมงเม่านะครับ นี่นี่นี่ครับ อึ่งครับ นี่ อ้าว จับเลยครับใส่ข้องครับ นี่ครับ โอ้ ไฟ ไฟต้นนี้สำนักครับ ดูแมงเม่าครับ อ่า มีนี่หนึ่งตัวครับ นี่ โอ้ ไปไหน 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 <laughs> อ่าครับ เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้ามีเห็นเยอะแยะ นี่ครับ นี่ อันนี้ อึ่งนี่ห้องอยู่ในน้ำขังนะครับ นี่ครับ เห็นก็ครับ มา เดี๋ยวลงไปยับเลยครับ อึ๊บ อ่า นี่ครับ ได้แล้วครับ จับใส่ข้องครับ อ่ะ นี่ครับ โอ้ มีทางใด โอ้ นี่นี่นี่ ซ่อนอยู่ในนี่ <laughs> นี่ครับ แหม ทำเป็นแอบ อ่า นี่ครับ เจอแล้วครับ <laughs> ต่อ กินแมงเม่าเต็มท้อง ญาติปะลง ไป ต่อครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ต้มน้ำลวกเลยครับ เป็นวิธีเดียวนะครับ ที่เราจะ จัดการ <laughs> อึ่งจัดการเขียดนะครับ โอ้วันนี้ โชคดีนะครับ ได้กบน้อยมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอถ้ามันนิ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ ครับมาดูผลงานกันเลยครับ ผลงานคืนนี้ครับ นี่ครับ วันนี้ได้อึ่ง หลายตัวอยู่ครับ นี่ได้กบตัว <laughs> กบหมกไห้หมกดีนะครับกบตัวปูนะครับ ได้กบตัวหนึ่งครับ นี่ก็อึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดตัวครับได้อึ่งสิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยว ตามเดิมครับ เดี๋ยวก็ต้อง เอามีดผ่าไส้ผ่าขี้มันออกนะครับ ส่วนอึ่งนี่เดี๋ยว จะเป็นเมนูอย่างนั้นครับคอยติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ